หลังจากเขาเอารถมอไซค์มาส่งแล้วนะคะพี่น้องคะเราก็ได้ใส่กันหมวกแล้วเนาะพี่น้องปริกปริก โอ้ย ราคาเท่าไหร่คะพริกราคาเท่าไหร่คะ ราคาเท่าไหร่สามยูโรยี่สิบเก้าเซนต์โอ้ย มาต้นแค่ต้นหน่อยแท้เผ็ดบ่น้อขอยอยากเด็ดซิมเด้อพี่น้องค่ะแล้วเบิ่งเนี่ยพริกทุกสายพันธุ์น่ารักมากๆ อุตุอิติอตอเอเตะอันนี้เท่าไหร่นี่ อันนี้ เก้ายูโรเก้าสิบเก้าเซนต์สิบออย สิบออยสิบออย อันนี้มันหมากอหย่างน้อนี่พี่น้องเอ๋ยบอกพริกอหย่างนี่ คือเป็นจั่งซั้น พ่อใหญ่ไปทางใดล่ะบุ <laughs> อุ้ยกล้วยไม้สวย กล้วยไม้แคะกล้วยไม้แคะ เราไม่ได้มาซื้อดอกไม้เนาะคะอันนี้บ้านเอาเฮาเอาเดินเป็นจมาดพี่น้องค่ะวิไลบ่ได้ซื้อดอกไม้เด้อวิไลบ่ได้มาซื้อดอกไม้แต่ว่าก็อยากให้เบิ่งเฉยๆค่ะ อันนี้กระถางละสี่ยูโรสี่สิบเก้าเซนต์พี่น้องค่ะ กระถางใหญ่เช่นกันค่ะ แต่ว่างานนี้เราไม่ได้มาดูดอกไม้นะคะ แต่ว่าถ้าให้เบิ่งงามๆความสวยความงามความดอกไม้ สิ่งที่วิไลมาหาคืออันนี้ค่ะไปใส่ละ เอ้า ตรงเนี้ยมันเป็นป่าผักอีตูผักหัวละพาคอยไปใส่ละ พี่น้องคะวิไลเดินหาบัตรซิลิคุงเนาะวิไลเดินหาบัตรซิลิคุง แต่ว่าวิไลเห็นแล้วมันเป็นแวบๆบัตรซิลิคุงไหม แต่มันมีแต่ดอกไม้ วิไลหาบัตรซิลิคุงพี่น้องค่ะวิไลหาบัตรซิลิคงแต่มันไม่มี ปกติมันสิมีอยู่เด้ปกติโอ้ยตายสวย เจอแล้วพ่อใหญ่ไปถามพนักงานว่า บัตรซิริคุงอยู่ตรงไหนนี่ค่ะ นี่ค่ะเจอแล้วเจอแล้ว อันนี้ก็คือผักชีลาวผักชีลาวผักชีลาวเท่าไหร่สามยูโรห้าสิบเก้าเซนต์เดี๋ยวเดินเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องค่ะเดินดูก่อนนะคะเนาะ ผักชีลาวผักชีลาวอันนี้หญ้าเอ็นยืด อุ้ย เจอแล้วอันนี้ชนิดเรา เจอแล้วเจอแล้ววิไลไปเดินหาฝั่งพุ่นเขาเปลี่ยนมาฝั่งนี้ วิไลจะเอาไปใส่ให้มันโตให้มันโตให้มันโต อันใหญ่นี้เท่าไหร่ อันใหญ่นี้เท่าไหร่อันใหญ่ สามยูโรห้าสิบเก้าคือกัน นี่ก็สามยูโรแต่ว่าต้นเล็ก จะไปปลูกใส่กระถางไว้ไหมพี่น้องคะ อันนี้ผักชีจีนบ่ อันนี้ผักชีจีน อันนี้ผักชีจีนค่ะ ใช่นะ แมน ของวิไลกำลังนั่น โอเค เราเจอแล้ว นี่คือหัวละพา หัวละพา หัวละพา หัวละพาเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วหัวละพา หัวละพา ฉันไม่โลเร็ว ฉันไม่โลเร็ว นี่ หนาวจะเอาไปปลูกใส่กระถาง แล้วกลัวกลัวกลัวว่าพ่อใหญ่สิ ตามไปกะ มันโตแล้วมันก็สิได้ให้พ่อใหญ่เก็บแช่เย็นไว้
Da sind die Kräuter, gell? Ich gehe schnell zum Rasen, äh, Erde, gell? Da.
Ich, ich bin da.
Hast du gefunden was?
Hier, ich bin hier.
Hast du schon gefunden?
Ja, alles Basilikum. <laughs> เอาละค่ะ วิไลบทไทยเลยนะคะวิไลขอเลือกก่อนว่าอันไหนอันใหญ่อันไหนอันเล็กเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ วิไลจะเลือกเอาละเด้อค่ะบัดนี้ บทไทยเลยเด้อบัดนี้ เพราะว่ามีสองมือ <laughs> ใครอยากได้ตะไคร้พี่น้องค่ะ ตะไคร้นะเนี่ย ตะไคร้กระถางละเท่าไหร่คะ ตะไคร้กระถางละสี่ยูโรเก้าสิบเก้ามีหนึ่งกอค่ะพี่น้องค่ะ ตะไคร้ตะไคร้ อือหือ ตะไคร้ตะไคร้ อุ๊ย อันนี้หอมอะไร หอมเอียงคือเป็นจั่งซั้นพี่น้องค่ะ หอมอะไรเอ่ย หอมประเทศอะไร ทำไมหอมอะไรถึงเป็นแบบนั้น คือหอมบัวเลยบ้านเฮาจ้ะ คือบัวเลยบ้านเฮาเนาะพี่น้องค่ะนี่แหมคือเหมือนบัวเลย เหมือนต้นบัวเลยบ้านเฮาหรือว่าต้นหอม หอมเลยบ้านเฮาอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรคะ ตะไคร้แม่นี่ อันนี้ เหมือนจะเป็น ผักซีลอมป่ะคะพี่น้องคะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร ก็เป็นพวกอ่า พวกเครื่องครัวเนาะถ้าเป็นบ้านเฮากับพวกใบกะเพราหัวละพาจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ภาษาบ้านเขาเรียกว่าบัตซิริคุงเด้อค่ะภาษาดอยเรียกว่าบัตซิริคุง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเบี้ยผักกาดเด้อ เบี้ยผักสลัด อันละสามสิบเซนอันละสามสิบเซนคืออันนี้นะคะเด้อ นี่นะคะสามสิบเซนหนึ่งอันสามสิบเซน แต่วิไลไม่เอาไปปลูกหรอก บ่เอาบ่เอา ถัดมานี่ค่ะพี่น้องคะถัดมา นี่คือต้นมะกรูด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 เด้อค่ะ กี่บาทคะเจ็ดยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ต้นมะกรูดเด้อค่ะ ไม่เคยคิดจะปลูกค่ะ ปลูกไปก็แค่นั้น เพราะว่า เราเอามาจากบ้านดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอด ถ้าเป็นว่าคนอยู่นี่ตลอดมันก็เป็นตะปลูกนะคะเนาะ มะกรูดมะกรูดมะกรูด นี่ผักสลัดเนาะค่ะเนาะผักสลัดก็จะเป็นอย่างนี้เขาทำเป็นแบบเนี้ยพี่น้องคะอย่าไปหยิบของเขาเนาะหยิบจังสีให้เบิ่งนี่ต้นละสามสิบเซน
Wenn es darum geht, Ihren Gartentraum Wirklichkeit werden zu lassen, sind unsere Teams vom Gärtnerservice Ihre kompetenten Ansprechpartner. Sie bringen das nötige
ต้นละสามสิบเซนนี่แหละค่ะแบบนี้เห็นไหมคะต้นละสามสิบเซน
Ganz nach dem Motto, Sie entspannen.
ไอ้บาซิลิคงอ้ายเฮ้ยได้ละค่ะมาเอาผักหัวระพา
Aha. Ba.
ได้แล้วปะพ่อใหญ่ได้ยัง
Ba.
What's that?
Ja? Das ist äh, Rasensand. Da kommt ein bisschen Sand dann.
From from yeah, from Florian.
Ja. Nix, Florian. Wie?
Oh, okay.
Nein, nein, das ist für, für
Warum so viel?
das ist ein, ein Rasen, das ist ein Rasen.
Warum? Warum so viel? Warum so viel?
Weil das ist Peng a little bit, das ist my Peng, I try.
Wenn un
Weil das ist nämlich ein für Schatten, für Schatten, hä?
un da.
Das ist Sand und das ist eine Erde für Rasen. Mischen, mischen, dann die, die, den Rasensamen rein.
เดินออกมาเจอกล้วยไม้พี่น้องคะพ่อใหญ่บอกว่าเอ่อสิซื้อวิไลว่าอุ้ยอย่าซื้อถอเพราะว่าเจ้าก็บ่ค่อยได้อยู่สงสารมันมันบ่ได้อยู่โดนเนาะค่ะถ้าเอาไปเลี้ยงแล้วมันอยู่โดนมันก็เป็นตาเลี้ยงนี่ซื้อไปยามใดเพิ่นก็ไปสามเดือนนึงสิมันก็บ่ค่อยมีคนดูแลแหมค่ะพี่น้องค่ะปกติก็บ่มักซื้อกันอยู่เด้สวยๆงามๆกล้วยไม้กล้วยไม้อุ้ยเราชอบสีนี้มากกว่า นี่ค่ะเราชอบสีนี้มากกว่า สีหวานๆกี่ยูโร ยี่สิบสองยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ตีซะยี่สิบสามยูโรพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็มีหลายแบบมีหลายอัน มีหลายเยอะ ดงกล้วยไม้ไป่ะป่ะพามาเบิ่งทานตะวันแขะ <laughs> ให้พ่อใหญ่ไปเอาดินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้พ่อใหญ่ไปเอาดินมาดูทานตะวันแคะสวย วิไลก็ได้นะคะพี่น้องคะได้เพชรซิลิงว่าผักอ่าผักขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็อ่าไทยบัสซิลิคุงก็คือต้นหัวละพา
Der Basilikum.
แล้วก็ดินที่แรกดินว่าสิซื้อเป็นแบบเป็นแบบต้นเอาไปปลูกเอาโอ้เป็นโปเป็นตลอดเนาะค่ะพอดีก็วิไลยากออกมาไม่พอพอร้านผลไม้ร้านผลไม้ก็ดินดิน อัน อันที่เขาซื้อเป็นกระถางน่ะมันสามยูโรเยอะๆที่นี่วิไลก็เลยว่าอุ้ยถ้าเอาไปปลูกมานั่นน่ะซื้อกินดีก็ก็เลยไปได้แบบไปเจอแบบเอาบ่ แพงเนาะหนึ่ง
Ja, Ruhe, die schaut ja geil aus.
ยูโรสามสิบเก้าต่อหนึ่งกำกำบอกไงเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านกันค่ะ ใจห้ำหีห้ำฮ้อนอยู่กับรถพี่น้องค่ะพ่อใหญ่ก็ได้ พี่ไล่กับปวดหัว เอาพลาสติกพลาสติกไปทิมมองกระดาษโอ๊ยปวดหัวน้ำอันพ่อใหญ่ นี่จ้าพี่น้อง ข้างนอกกะก็เป็นอันพวกหินพวกหยังเก็บไปแล้วล่ะกะที่อยู่ในรถเข็นก็เห็นกันแล้วเนาะพวกดินพวกหยังพ่อใหญ่ก็ซื้อ ซื้ออ่าหญ้าหญ้าสามถุงสามชนิดของเพิ่นแหละแล้วที่นี่อันเนี้ยพี่น้องกำบอกใหญ่บางเนี่ยอู้ยสะใจวิไลหลาย เอ้ย หอม หนึ่งยูโร สามสิบกว่าเส้นเองพี่น้องใหญ่ก็อยู่ไอดีอีกพุ่นนะที่แรกวิไลเอากำเดียวบัดเดียวเบิงเซลเซลพอค่ะ <laughs> พอค่ะก็ดีดีมันหักเราเบิงมันหักเราก็จับยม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 ใส่ให้มันเหลืออยู่สองกำพอดีอยู่ร้านดอกไม้ มันก็เป็นร้านผลไม้ของอ่าคนตุรกีมานี่นะ พี่น้องคะ กำบักเอฟเลยกำใหญ่ๆหนึ่งยูโรสามสิบกว่าเซนเองสามสิบห้าเซนพี่น้องคะถูกกว่าอยู่ไอดีไอดีนี่ซ้ำซ้ำได้เครื่องหนึ่งจังสิพี่น้องคะนี่ซ้ำได้เครื่องหนึ่งจังสิที่ซื้อมาอันนี้กำบอกใหญ่กำบอกเอฟเปกเลยอุ้ย อันถ้าวิไลไปซื้อ อ่าถ้าวิอ่า วิไลก็ได้อันนั้นมาเนาะ ถ้าวิไลไปซื้ออ่าเป็นอ่า พี่น้องคะถ้าวิไลซื้ออันที่เป็นเป็นต้นน้อยๆคือวิไลไทยนั่นให้เบิ่งนั่นล่ะ ที่อยู่อันร้าน ต้นไม้นั่น สว่ามันสิใหญ่สว่ามันสิใหญ่แล้วมันก็สิท่าโดนก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าบ่เอาดอก อืมว่าซั่นว่า บอกพ่อใหญ่บ่เอา เอาอัน หัวละผ้าดีกว่าว่าซั่นหัวละผ้าน่ะคืออย่างพี่น้องเดี๋ยวไปเอาให้เบิ่ง นี่แม่จ้ะ ผู้ใดเฮ็ดอีหยังกินนะมากินหอมแต่นี่พี่น้อง อันนี้ อันนี้เป็นอ่าขึ้นช่ายเนาะค่ะ เป็นขึ้นช่ายบ้านเฮานี่นี่ เป็นขึ้นช่าย นี่ก็เป็นอ่าหัวละผ้า หัวละพาบ้านเรานี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะหัวละพามันนี่ อ่า วิไลจะมาปลูกพอปลูกไว้แล้วที่นี่ สมมุติว่าวิไลกลับก่อนสว่าไปหอดปุ่นมันก็สิใหญ่ขึ้นมาแน่มันก็สิมีใบมีหยังพอใหญ่ก็สิได้เก็บ เก็บแล้วสิได้ใส่ซองฟิตไว้เนาะของเก่าก็สิหมดแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ ปวดหัวไปลองหมวก เอาเอามาให้เบิ่งโหลด จังใดก็ได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง จังไหนก็ได้เบิ่งนี่ นี่หมวกอันเนี้ย มันเป็นอ่าของเพื่อนพ่อใหญ่ ใส่ละมองเขาเอาขึ้น นี่ มันก็ดีอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะมันก็ดีมันเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าหัวเข้าเจ้าน้อย <laughs> มันมันแบบว่า อ๋อ เนี่ย มันเข่าตรงนี้มันทางทางทางในมันก็สิพอดีอยู่พี่น้องค่ะ แต่ว่ามันเข่าตรงนี้บ่ได้มัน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 เป็นแบบนั่นมากเลยนี่ เข้าเจ้าฝรั่งหัวเข้าเจ้าหน่อยค่ะเนาะวิไลใส่ ตายตายกูตายว่าซั่นใส่ให้พ่อใหญ่เบิ่งใส่จนปวดหัว <laughs> พี่ไลก็พ่อใหญ่ก็เลยว่า อันเอาไปให้อัน หลานใส่บ่เฮาเอาไปให้ใส่ไผใส่บ่โอ้ยแต่ข่อยก็ยังใส่บ่ได้หัวข่อยเนาะสิผู้ใดสิใส่ได้แนวหัวฝรั่งเขาก็หัวน้อยๆนึงเนาะผู้หญิงเนี่ยนี่ของผู้หญิงของอ่า อ่า ของลูกอัน ญาติตำรวจละพี่น้องคะนี่เพิ่นเอามาให้ยังดีของแม่ยิ่งเนี่ยนี่บ่แม่นของผู้ชายยังดีเลยค่ะ ยังไม่พังยังไม่ขาดยังดีๆอยู่เลยเบิ่งแน่นี่ ยังดีๆอยู่เลยพี่น้องคะนี่ ลงได้อันนี้ก็ ลงลงนี่ได้นี่ค่ะ ใส่ละ ช่วงตรงนี้ ช่วงแว่นตรงนี้ก็ใส่นี่ได้แว่นตรงนี้ใส่ลงได้นี่ข้างล่างนี่ แล้วก็จับ มานี่นี่เนาะมืออ่ามือที่ไปซื้อรถมอไซค์นั่นเอามือที่เอาทะเบียนไปอ่ะให้ร้านมอไซค์น่ะพี่น้องคะมันอันนั้น อ่า มันบ่มีเบอร์ มันบ่มีเบอร์ วิไลลองเบิ่งแล้ว วิไลลองเบิ่งแล้วบัดนี้มันมันเป็นแบบแน่นโพด มันมีแต่เบอร์ S เนาะค่ะ มันมีแต่เบอร์ S แล้วก็มันมีเบอร์ L แล้วก็มันมี X ฮัลโหล
Hallo.
ไปขี่มอไซค์อุ้ยเพิ่นละคือนั่นฮ้อนเหี่ยวนอนบัดนี้ก็เลยไปซื้อหมวกพี่น้องคะหนึ่งร้อยสามสิบหกยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ห้าพันกว่าบาท ห้าพันกว่าบาทแพงที่แรกวิไลว่าเฒ่าข่อยบ่เอาดอกข่อยไปใส่อีกเฒ่าข่อยก็ได้ข่อยไปใส่อันเก่าข่อยใส่อีเฒ่าข่อยที่อยู่ห้องเก็บของก็ได้ว่าซั่นอันเก่าน่ะมันกระโดดแล้วพี่น้องคะเรามันเป็นมันเป็นของอ่า อ่าของพ่อใหญ่อันเก่าแต่ว่า แล้วมันเป็นของเมีย ของอดีตเมียพ่อใหญ่นะคะพี่น้องคะแล้วมันกระโดดแล้วแล้วที่นี่ตอนพ่อใหญ่เอารถมอไซค์มาเพิ่นก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเอาไปให้แฟนคนไทยเธอไปใส่โลดเพราะว่าถ้าพ่อใหญ่เอารถมอไซค์มาอยู่กับวิไลเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้ใส่แล้วหมวกกันน็อกมานี่วิไลก็ใส่ได้พอดีนั่นล่ะแต่ว่าช่วงช่วงตรงนี้มันลอกมันลอกแล้วมันข้างในมันคุออกแล้วนะวิไลก็เลยไปแต่อีกอย่างหนึ่งมันหลวมหัววิไลเพิ่นถึงเพิ่นยังสั่นขนาดตีนเพิ่นตีนเพิ่นยังไงก็วิไลเด้ <laughs> ที่นี่ก็ไปซื้อใหม่ อันนี้มันก็ มันก็พอดีพี่น้องครับพอดีพอดีแล้วมันก็มีตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ อือฮึ ตึมตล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 ึมลาลาลาเกิดมาเป็นวานิพกพเนจรเที่ยวละลอละลอละลอละ <laughs> ไก่บ้าแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> ที่นี่เลยก็ว่าเทา เข้าไปในร้านพี่น้องคะเข้าไปในร้านบ่ได้ไปซื้ออยู่หม่องร้านมอไซค์เด้ไปซื้ออยู่ร้านเป็นเครื่องอุปกรณ์มอไซค์ทุกสิ่งทุกอย่างอ่าบ่ว่าถุงมือบ่ว่าอีหยังบ่ว่าอีหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ เบอร์ M หนึ่งร้อยสามสิบหกยูโรเนาะค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งร้อยสามสิบหกยูโรอันวิไลบอกพ่อใหญ่หาเบิ่งอันถูกๆก็ได้ดอกเทาอันละสามสิบหกยูโรอันละห้าสิบกว่ายูโรหกสิบกว่ายูโรเบิ่งแล้วมันไม่มีไส้ มันมีแต่ไส้ S ไส้ S มันก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะไส้ S มันก็น้อยบัดที่นี่ พ่อใหญ่เลยว่ามันน้อย มานี่พ่อใหญ่ไปเบิ่งพุ่นเบิ่งอันละห้าร้อยกว่าพุ่นโอ้ยเฒ่าอย่าเอาแพงเถอะเอาแต่อันธรรมดาก็พอว่าซั่นเนาะอันจังนี้ขอยก็อันแค่ว่าขอยบ่ได้ใส่ตลอดเนาะหรอกแต่ว่าถ้าเที่ยวเขามาหน้าร้อนนะเฮาก็ไปเที่ยวเฮาบ่ได้เอามอไซค์ไปจังซี่นะก็เลย แต่อันร้อยสามสิบหกยูออยนี่ข่อยก็ยังว่าแพงอยู่พี่น้องค่ะ เอาละค่ะ สิเฮ็ดแนวกินให้พ่อใหญ่เจ้าของก็สิเฮ็ดแนวกินนำแต่ว่าสงสัยคือสิสิลวกดอกผักกาด <laughs> สะพายมันจังซี่ล่ะ ดอกผักกาด ของพ่อใหญ่เฮ็ดมัสมั่นให้แล้วเมื่อวานนี่ก็เลยสิอุ่นมัสมั่นให้ บ่แม่นมัสมั่นอันเก่าตั้งแต่กินกับใหญ่เพิ่นเด้อค่ะมัสมั่นอันใหม่ไว้เลยก็สิลวกหัวผักกาดแล้วก็กินกับผักแล้วก็ผักชีกินกับอ่าปลาแดกบอง อันนี้เอาไปเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นยังสิเฮ็ดเวียก เพิ่นฮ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 นอยากไปขี่มอไซค์ แล้วว่าขี่แล้วแล้วเพิ่นก็พุ่นค่ะเอาลงไปไว้ อ่ากะลาเชพุ่นน่ะค่ะหรือว่าลงรถแล้ว ต่อไปก็สิแบบว่าอ่าให้เจ้าของอ่า ที่อ่าที่เป็นหม่องเซาตรงตรงข้างล่างนะคะพี่น้องคะก็สิได้เอารถคันขาวซุมื้อนี้เอารถคันขาวจอดแต่นำถนนนะคะบัดนี้พ่อใหญ่ก็สิเคลียร์เคลียร์ให้เขาเจ้าเอาเคลียร์เคลียร์แบบว่าเคลียร์อ่าหม่องจอดรถหาหม่องจอดรถให้เพราะว่าพ่อใหญ่ก็สิเซาเซาหม่องจอดรถเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คือว่ามันก็มีทุกห้องทุกห้องแต่ว่าเฮาต้องเฮาต้องจ่ายไปนำนะคะแต่ว่าพ่อใหญ่เราบ่พ่อใหญ่เราสมัยแต่กี้รถคันน้อยก็จอดตรงนี้เนาะค่ะบ่ได้ไปจอดข้างล่างมันมีเฮามีหม่องจอดอยู่แล้วบาดนี้มอไซค์เนาะค่ะวิไลบอกว่ามอไซค์มันใหม่อีกอย่างหนึ่งเฒ่าสิมาตากหมอกตากฝนเฮาก็เลียโตนรถมันก็สิพังไวก็เลยสิได้เซาอ่าสั่นมากะลาเชหรือว่าลงรถอะค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะวิไลก็จะทำกับข้าวนะคะโอ้วิไลปวดหัว ปวดหัวกับการลองหมวกลองหมวกยางวิไลอยู่ที่ไทยก็บ่อยากถ่ายดอกคนมันเขาเจ้าเดินหลายนะคะก็เลยบ่ถ่าย แต่พ่อใหญ่ว่าบ่เป็นหยังเขาก็ว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าบ่แค่ข่อยใส่เวลาลองหมวกนี่ข่อยก็ปวดหัวแล้วหัวเฮาบ่ได้น้อยได้เลี้ยวคือเขาเนาะหัวเฮาโตๆแบนๆแม่พี่น้องค่ะ ร้อยสามสิบหกยูโรพี่น้องตกเกือบสามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดบาทหนึ่งยูโรสามสิบเจ็ดบาทวิไลคิดแค่สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยพี่น้องค่ะก็เกือบหาพันเสียดายเนาะบ้านเฮาพันกว่าบาทนี่ก็เหลือเฟือเอาแล้วพี่น้องมันเป็นเงินเฮาดอกเงินเขาเงินเพิ่น <laughs> ใช้เงินเขานั่นแหละค่ะ บาททุกสตังค์ ทุกบาททุกสตังค์ใช้เงินเขาตึมจะลืมจะลืมจะลืมตึ มจะลืมนั่น
Nunter, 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 nunter.
จะ
Kabino K? <laughs>
เอาเลยค่ะพอกันไหมเจอกันไหมนี่คลิปหน้าค่ะคลิปมื้อนี้โอ้ยเมิดมือตอนเช้ากันยากกันเรื่องมอไซค์ถ่ารถมอไซค์เขาเจ้ามาส่งสวยมากพอใหญ่กันยากกันเรื่องนั่นเรื่องนี้อ้าวบัดที่นี่ไปกับเขาไปนี่อ่าไปซื้อหมวกซื้อหยังเขาไปนั่นเขาเนี่ยเมิดมือมื้อนี้พี่น้องค่ะแถม แถมเสือตัวนี้ก็สิหูโตว่ามีคลิปหยังออกไปได้หลายเอาค่ะพอกันไหมเจอกันไหมในคลิปหน้าค่ะ